ใช่ผมจริงๆคือหนามากแต่แค่ปัญหา basic ของคนเราคือหงอกอะเนาะ
สีขาว
ไม่ไม่อยากย้อมไม่อยากย้อมบ่อย
ไม่อยากย้อมสีผมขาวบ่อยๆผมผมขาวบางคนเนาะไม่อยากย้อมขี้เกียจนะเราใช้วิธีนี้ง่ายมากๆวางลงไปก่อนเลยอันดับแรก
ๆครับ ใช่ แล้วก็ แล้วผมก็เริ่มบางไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
อ่าพอเราวางเสร็จแล้วเราก็แบบ
ๆอ่า
อ่าจัดดูนิดนึง อ่าหลังจากนั้นเราก็ ดูตำแหน่ง
ดูไปหน้าๆ
อ่าให้ให้ให้มันแบบ อ่าขยับขึ้นมานิดนึงเราก็เปิดขึ้น เราก็อ่า เสียบ อ่าแล้วก็ดูอีกทีนึง เอ๊ะทำไมมันดูยากกว่าเขาวะ
เห็น
อ่าพอได้ มันก็
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยเราดูว่าหน้าม้าเท่ากันไหมถ้าไม่เท่าเราก็ดึงลงมาอ่าถูกต้องพอเราเราเราหาตำแหน่งหน้าม้าเท่ากันก่อนแล้วเราค่อยกด
อ่า ตำแหน่งให้เท่ากันก่อนแล้วเราก็กด
ใช่กดกดได้เลยกดข้างบนเลยอ่าถูกต้อง เห็นไหมติดสองทีก็เป็นแล้ว
ด้านหลังเราก็เปิดขึ้นมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เสียบเข้าไปหลังนั้นเราก็ลูบผมก่อนหนึ่งที
ดี
เราค่อยกดชึบ
อืมถูกต้องค่ะ
คอโยกกันเลยทีเดียว
อ่า มันง่ายจริงมันง่ายแล้วเนี่ยผม
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเขาติดให้อ่ะคุณต้อง
ด้วย
ครับ
พูดกันดีๆกับเขาหน่อยนะคะ
ถ้าโมโหจะแรงหน่อย
สนิทก็ได้อะไรก็ได้แต่โอ้โหนี่ผมเนียนมาก
<laughs> ผมสวยเนาะ
ขาวหายไปแล้วนะคะ
เอาจริงๆนะคือ
นี่ดูผมขาวหายไปแล้ว
นี่ผมผมมันเหมือนเห็นผมตัวเอง
คิดว่าผมตัวเองอะเนาะดูดูไม่ได้แตกต่างเนาะ
ใช่ใช่
ได้
แล้วก็ไม่ต้องย้อมสีบ่อยด้วยจ้า
แล้วก็เนียนไปกับผมสีจริง
งั้น
ก็ผมนุ่มนะ
นุ่มค่ะ
นุ่มจนตกใจ
ใส่ใส่ใส่ทิทเมนต์นะคะไม่ใส่ครีมไม่ใส่เนื้อปรับผ้านุ่มนะคะ